โอ้ย
นี่พี่น้องเนาะ เยี่ยมเลยเด้อทางนี้ว่าซั่น
ไปฟังแล้วไปข้ามเมาวัน
กัน
รู้วันไหน
<laughs> แผนอัดทวน
จะหาชื่อมีอันชื่อในไม่อัดโทษบ่มี
ชื่อได้ไหมอัดทวนดิ อ่างงเลยเนาะผู้อัน บ่ค่าไหมคะ อืม สร้างเพิ่นกำลังพี่น้องเลยเนาะกำลังจี อ่ากอยปูนเตรียมเทคานมาจักเด้ว่าซั่น อ่าพี่น้องเลยเนาะทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ จึบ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  เกี่ยมสิเทได้บัดนี้เนาะ กอยปูนขล้นปูนเรียบร้อยแล้วบัดนี้ อ้าโธ่ กอยสองบอนเลยนี่เนาะ
เออตัวนี้ก็
เอาตัวนี้ก่อบ่ต้นเท ลมจังเนาะ อ่าปูนค่อนกลุ่มกลุ่มว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คักปานหยัง มีแต่บุกอยู่นี่บัดนี้เพิ่นคือจุดหมายเพิ่นเฮ็ดจนเท่าแล้วเพิ่นบ่เพิ่นบ่
แล้ว
อ่าจนเท่าแล้วเพิ่นแล้วเนาะ
น้ำที่เขาอยู่นะ
จนเท่าแล้วเท่าซัวล่างตีนขึ้นอยู่เลย โอ้คักเด้อเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นรอเบิ่งกันแล้วว่าสิเป็นจังใดว่าซั่นสีเฮือนสีชานเรา อ่าเป็นจังใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยรอติดตามเบิ่ง เอ่อสร้างผู้หนึ่งคือบ่เห็นว่ะ
เราไปเฮ็ดโครงการอยู่อะไร
โอ้ บ่ได้ว่ามาเช้านี้เอ้าคือบ่เห็นเลาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทำเมาอยู่พุ่นแล้ว
รับยาแล้ว
ฮะโอ้เรารับเหมาอยู่พุ่นเราบ่ได้อยู่นี่บ่บัดนี้
บ่
เออ พอจังว่าหั้นนะ มื้อที่ว่ามา เอ่อกับบ่าวไลเพิ่นมื้อนั้นน่ะเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม บุกเป็นบุกว่าซั่น โอ้พี่น้องเอ้ย เยี่ยมเลยเด้อทางนี้ว่าซั่น
จะสั่งได้ข้ามอกบัน เนาะคือความแบบว่า จะมีเกาะ ใน
จะฮอดพี่แล้วพี่น้องพี่ กาคือว่าในพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งน้ำกัน อ๋อไงกลุ่มกุ้งอยู่เนาะ เฮ็ดช่วงลมเยอะ พี่น้องขอบคุณท่านนี้ก่อน
เปิดข้างในก่อน
ทางนี้ทางนี้สายก่อนะทางนี้เนาะ <laughs>
ตรงนี้ก็อย่างเดียวตรงนี้เนาะ
เออ โอ้โธ่ดินน้ำปูนน้ำแห่นี่น้ำทรายนี่ ลึกดีเนาะ <laughs> หูแล้วน่ะช่วงลมครับ ปูนพัดเข้าเบิดเลย โอ้ยเนาะ
ยังยัง
เอาซะ
โอ้ยได้พานเอาดูดีได้บ่
อืม
โอ้ยพุ่นมันไก่ดิ โอ้ยข้างของน้ำ เอาเลยเลยผมคิดว่าเอาเบิ้ลนี่เลยนะ
เออเพิ่นสิเทหั่นบ่น่ะ
เดียวขันขันเป็นไง
ฮะ
ขันบนของน้ำ
เอาคั่นบนห้องน้ำ
เนียน
อืม
ขันบนของน้ำ อืมเอาตรงนี้ มันเปลืองพื้นที่เนาะภาษาเนาะ ของน้ำเอาวันพอเอาตรงเลย ที่ว่ามาพี่เป็นเครื่องครัว
เนาะ เพิ่นครัวห้องน้ำพี่น้องเลยเนาะ บุกเป็นบุกพอดีอุ่นมีแดดส่องเข้ามาแน่ว่าซั่น
ให้ดอกบานนี้ก็ขึ้นแล้วก็ลม ผัดมากับคาบล็อกเลยบัด
เออ <laughs> บอกตันไว้เด้อติ เราติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นจั่งใดว่าซั่น
เราไปเราไปเราไปเราบัว สบายดีเด้อเนาะต่อฝาก จากทางสาว
มีแต่รอติดตามเบิ่งความคืบหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อฝากทาง เอฟ ซี เข้ามา อ่าคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามเบิ่ง อ่า โธ่ มื้อนี้น่ะคือสิ อ่าคือเติบหนึงอยู่ว่าซั่น พุ่น เอ้าน้ำยังน้ำยังบ่ทันเบิดอยู่นี่เนาะ อืม
ห้องคือกันถึงว่าสแตปเจ้าห้องในใดนี่
คือกัน
บ่ได้รู้บ่ในใด
<laughs> แผนอัดทวน
จะหาชื่อมีอันชื่อในไม้อัดทวนบ่มี
ชื่อได้มาอัดทวนติ อ่างงเลยเนาะผู้อัน บ่ค้าไหมคะ
ด่างบัว
อืม
เตรียมเนาะเตรียมกับผักกับน้ำทางสร้างนี่เนาะเฮ็ด เตียงล่ะ
แต่ก็ล่างตัวล่างบวงอยู่ว่าจะได้ออกบ้านมา
มีข่อยนะ ข่อยตั้งอยู่ขับต้นลายกินเป็นเรื่องใหญ่เด้
แต่เนี่ยล่างเนาะ
บ่เมียไปล่างเนาะเมียหาลูก
ล่าง
ข่อยล่างเสือล่างบวงเฮ็ดเวียกนี่กับเอาลูกนี่เฮ็ดเวียกใครกลัวได้ข่อย
บ่ เอาลูกก็บ่ปานใดเด้อติ
เรียกล่างสวยล่างบวงคนว่าว่าเป็นปัญหาครอบครัวได้เนาะ
ช่วยกันก็ได้
นี่แหละพี่น้องเนาะผักหญ้าคาคิงแล้วก็ได้ผลปาด
เฮ็ดได้ก็ช่วยกันเนาะแต่
มันเป็นมันเป็นหยังก็คือว่าตีแตกอยู่
เดียวเฮ็ดกับบ่ไหวเด้อ ช่วยกันเนาะช่วยกัน
เอาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือว่าอะไรมา อ่า เพื่อนสาวแต๋วเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าลงมาแต่ทางเหนือเมื่อวานนี่ก็ อ่าก็เลยพาทาง เอฟ ซี มา แวะเวียนเข้ามาอัปเดตเบิ่ง หรือว่าเข้ามาเยี่ยมยามชมเนาะพี่น้องเนาะ ในเฮือนสาวแต๋วเพิ่น อย่างไรก็ฝากในเด้อพี่น้องเนาะฝากเข้ามา อ่าติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศที่ว่าลม มาเบิ่งบัดนี้นี่แฮงงามแฮงคักพี่น้อง หมักไฟอันที่ว่าทางว่าคำท่วงตัวนั้นไปจังไดเด้อเนาะ โอ้เป็นหมากเลยพี่น้อง อืม เออ กำลังพี่น้องเลยเนาะ เริ่มแล้วนี่จังหน่อยก็เริ่มเป็นลาย ก็กว่าเก่า อ่า ปุ่น อ่ะโอเคนะพี่น้องเนาะจัง อ่าใดกะคือว่าแหละ อ่าเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ผมมีบนย่าง
สีเขียวเสมอกันเลยเนาะ
มักถั่วแล้วนี่สามขึ้นเฮือนนี่ย่านได้กินอยู่จักนี่
มือนะตอนเช้าตอนแรก
ไป
<laughs> ว่ามักถั่วแล้วนี่นะเจ้า
โอ
อิ่มนั่น้
สามเฮือนแล้วเจ้าว่าสิได้กินอยู่จ้ะ
หลายแล้วเด็กเก็บ
อืมสบายดีบ่าวคำ
โอ้ยสบายดีเด้
ข้อยคิดว่าข้อยคิดว่าเจ้าเมื่อยแล้วคือเห็นตอนนั้นคือเห็นขับรถออก
อ ยังอยู่ ลงคลิปพุ่น
โอ้จักโมงสิเมื่อ
เอออีกจักหน่อยนะอีกจักหน่อยก็เป็นกลับ
มีเวียกต่อบ่หรือจั่งใด
อ่าเมื่อพุ่นแหละเมื่อเอาลูกช่วยเมียก่อนเพราะว่าลูกบ่สบายแน่ว่าซั่นมันแอบแน่
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ถือว่าเป็นผัวที่ดีเนาะ เมื่อซอยเมียเอาลูกเอาเต้า
<laughs> แม่นเอาช่วยกันช่วงมัน อ่ายากอะนะ
ก็คือว่าแหละเนาะซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างแหละเนาะตอนเฮ็ดก็เฮ็ดนำกันตอนเอาก็เอานำกันแหละ
แม่น เอานำกัน <laughs>
เดี๋ยวหาสิหาว่าลำเอียงเนาะ
แม่น นี่แหละ
กันพี่น้องเอ้ย
เออก็เลยถือโอกาสนี้พาทาง เอฟ ซี มาชมเบิ่งเฮือน สาวแต๋วเพิ่นก่อนว่าซั่น
อืมเพราะว่าเพิ่นกำลัง เตรียมที่จะเทคานเนาะ
แม่นอยู่ในช่วง อ่าเฮ็ดเวียกนะช่วงนี้เนาะ ทางช่างเพิ่นก็ได้ ติดตามเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผักหญ้าคาคิงเนาะ
น้ำเต็มเด้อน้ำเต็มเด้อ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะคือสิประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็บ่มีอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่คำก็คือสิได้ จบคลิปเนาะลาพี่ลาน้องไปก่อนเพราะว่าก็นั่นแหละ โอเคพี่น้องจังไดก็ขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ย